ของขวัญของเพจเปลี่ยนพลังสู่ความรวยในวันนี้นะคะค่ำคืนนี้นะคะเรามามอบนะคะความมั่งคั่งเหลือเฟือจากชายหาดและก็ทะเลกันนะคะนี่คือความเป็นธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่และมั่งคั่งเหลือเฟือให้พวกเรานะคะรู้สึกนะคะและตระหนักรู้ว่าโชคดีแค่ไหนแล้วนะคะที่ได้เกิดนะคะอยู่บนนะคะกาแล็กซี่ที่มันอุดมสมบูรณ์นะคะและก็มีการเอื้ออำนวยความสะดวกในการที่เราจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตนะคะในระดับกายภาพความเป็นมนุษย์นี้อ่าแล้วเพื่อนำประสบการณ์นี้นะคะไปสร้างชีวิตให้ประสบความสำเร็จนะคะตามเกมกติกาที่เล่นกี่ครั้งก็ชนะทุกครั้งคุณฟังไม่ผิดนะคะวันนี้มันทอจี้นำหัวข้อที่ว่าจงนะคะเล่นเกมที่ทำให้เกิดการชนะในชีวิตเท่านั้นนะคะดังนั้นนะคะเราต้องเข้าใจว่าเราอยู่บนโลกทวิภาวะนั่นหมายความว่านะคะอยู่บนโลกของสองนะคะขั้ว สองขั้วก็คือมีกลางวันตอนนี้ก็คือกลางคืนกลางคืนนะคะมีนะคะดีมีชั่วมีขาวมีดำมีตัวเรามีเงาแน่นอนนะคะนี่คือเรื่องแสงและเงานะคะแล้วก็มีหยินและมีหยางมีความนะคะเป็นกลางที่สมดุลยภาพนี่คือเราอยู่บนโลกแบบนี้ที่เป็นโลกทวิภาวะนะคะดังนั้นเราจึงจะต้องเลือกนะคะเลือกที่จะใช้เครื่องมือที่จะนำให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จนั่นก็คือพลังบวกเท่านั้น คุณจะต้องชนะเท่านั้นในชีวิตก็คือใช้พลังบวกเท่านั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่รู้จักคุณค่าของพลังบวกคุณไม่รู้จักนะคะคุณค่าของพลังลบนั่นแหละมันจะเป็นวิธีการที่คุณใช้เกมชีวิตโดยไม่รู้ว่ากติกาเขาต้องให้เราใช้แค่พลังบวกนะคะเพราะพลังบวกมันเป็นพลังชีวิตที่ส่งเสริมให้เราเติบโตอย่างไร้ขีดจำกัดนะคะส่วนพลังลบมันก็เป็นขั้วตรงข้ามทั้งหมดนะคะดังนั้นในเรื่องราวของเมื่อไหร่ที่ไปแตะพลังลบมันจึงเกิดการสร้างสนามพลังงานที่อยู่ในคลื่นพลังงานที่มันต่ำๆและมันไม่มีประโยชน์ต่อการใช้คลื่นพลังงานพวกนี้เลยนอกจากคุณจะได้บทเรียนเรื่องความทุกข์นะคะแล้วมวลมนุษยชาติก็เล่นนะคะกับเกมของการที่ และคนสนุกกับความทุกข์ความจนความเศร้า ความโศกความอกหักความสุขภาพไม่ดี มานับไม่ถ้วนเพราะเล่นผิดเกมนะคะวันนี้ถึงมาบอกพวกเราว่าจงเลือกเล่นเกมที่เล่นเท่าไหร่ก็ชนะอย่างเดียว เพราะเส้นทางพลังบวกมันเป็นพลังงานทำให้คุณเติบโตอย่างไร้ขีดจำกัด เป็นการเติบโตที่ไม่ชะงักงัน เป็นการเติบโตขึ้นไปสู่คลื่นสนามพลังงานที่เรียกว่าความรักความสุขความเมตตา ความสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูและเป็นคลื่นของความสนุกสนานเบิกบานร่าเริงแจ่มใส การมองโลกในแง่ดีและเป็นโลกของนะคะของการใช้พลังงานของความสันติสุข สันติภาพจนท้ายที่สุด นี่คือนะคะเรื่องเกมกติกาที่นะคะบอกมาเลยว่าถ้าเมื่อไหร่เลือกลบนะคะแววแพ้มันก็มานะคะแต่ถ้าคุณยังสนุกนะคะกับความล้มเหลวสุขภาพไม่ดีและความนะคะเจ็บแสบคันๆในความรู้สึกไม่เลิกนั่นก็คุณเลือกเองนะคะคุณเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ในเกมแห่งความพ่ายแพ้ด้วยตัวคุณเอง วันนี้มันที่ต้องพูดแบบนี้ตรงๆนะคะงั้นพวกเราเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเลือกฝั่งบวกทำไมจะต้องนะคะโน่นนั่นนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของข้อสงสัยที่อยู่ในใจพวกเรานะคะเดี๋ยวว่าแต่อยู่ในใจพวกเราคือเมนทอลจีมีเรื่องแบบนี้อยู่ในใจมาห้าสิบปีแล้วณวันนี้เนี่ยเราก็เลยนะคะศึกษาเรื่องพลังงานเหล่านี้นะคะอย่างเต็มกระบวนทัศน์ตั้งแต่โควิดมาเราจึงมองดูว่าเฮ้ยโลกของเราเนี่ยมันมีทางเลือกให้เรานี่นะนะคะมันก็แค่เลือกบวกนะคะมันก็สู่เส้นทางของการสุขภาพก็ดีนะคะอ่อนกว่าวัยก็มานะคะเรื่องราวของโรคประจำตัวที่เคยเป็นอ้าวมันก็หายไม่ต้องกินยาแล้วนะคะแล้วเรื่องของโอกาสเหตุการณ์สถานการณ์มันก็เข้ามาคืออากาศเนี่ยมันคือโอกาสชีวิตเรานะคะอากาศมันก็เหมือนเป็นลูกธนูที่ให้เราอยู่ทุกวันขึ้นอยู่กับว่าเราจะนะคะใช้ลูกธนูเนี่ยมีเป้าหมายในการที่จะยิงไปโดนเป้าหมายไหมนั่นคือการโฟกัสในชีวิตของเรานะคะดังนั้นเนี่ยเราได้โอกาสทุกวันกับการได้อากาศหายใจนะคะแต่โอกาสของเราเนี่ยมันอยู่กับการที่เลือกของเราเองว่าเราจะเลือกข้างที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะคือนะคะพอแค่นี้ก็คือเป็นผู้ที่ แพ้ต่อโชคชะตานะคะก็คือว่ามันเป็นเรื่องราวของการที่ไม่ลุกขึ้นมาขับเคลื่อนชีวิตให้นะคะขึ้นไปเหนือน้ำนะคะเปรียบเหมือนอะไรปลาเป็นนะคะปลาเป็นมันว่ายทวนน้ำปลาตายเป็นไงไม่ต้องว่ายแล้วนะคะมันก็ลอยเอาแมงแมงแมงนะคะให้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 น้ำกระแสน้ำพัดพามันไปก็คือนะคะซีโรราบและซีโรราบแล้วแล้วชีวิตเรามันไม่ใช่ปลาไง สำคัญคือชีวิตเราอ่ะมันไม่ใช่ปลาเพราะธรรมชาติของชีวิตมันจะต้องนะคะยกระดับจิตวิญญาณให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้นนะคะเพื่อกลับไปในจุดที่กลับที่ที่จากมานะคะเรามาจากจุดนะคะ จุดที่นะคะลงมาเกิดเนี่ยนะคะมามาจากนะคะแหล่งกำเนิดชีวิตที่นะคะดีงามดังนั้นเนี่ยลงมาอยู่ในกายภาพนะคะในเรื่องราวตัวหุ้มนะคะหุ้มเขาเรียกว่าเครื่องแบบบนโลกมนุษย์ใบนี้ถ้าเราไม่มีเครื่องแบบร่างกายมนุษย์อะนะคะเราจะใช้ชีวิตยังไงเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยเรื่องร่างกายมันก็เหมือนนะคะเครื่องแบบของเราที่จะใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้นะคะโดยใช้พลังงานขับเคลื่อน ไปเติมเชื้อเพลิงให้กับนะคะความรู้สึกรู้ความรู้สึกของเราเนี่ยมันจะเป็นพลังงานเติมในเรื่องพลังชีวิตให้เรานะคะทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเราจึงเป็นพลังงานทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะสิ่งที่เอ่อเป็นสิ่งแวดล้อมกับตัวเราเป็นตึกอาคารบ้านช่องเป็นไฟเป็นอะไรต่างๆเป็นสายน้ำเป็นหาดทรายเป็นตัวเรามันก็เป็นเรื่องราวของการสื่อสารกันด้วยพลังงานทั้งหมดนะคะมันมีค่าของความเป็นพลังงานทั้งหมดทั้งมวลและในเรื่องราวของพลังงานในตัวเราเนี่ยมันมีเซลล์ในร่างกายห้าร้อยล้านล้านเซลล์นะคะมันโทจี้พูดบ่อยในเรื่องนี้นะแต่ละแต่ละเซลล์เนี่ยนะคะมันก็มีประจุนะคะไฟฟ้า หนึ่งจุดสี่ โวลต์และอุดมไปด้วยธาตุนะคะดั้งเดิมหรือธาตุนะคะดินน้ำลมไฟเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่มันมันมันเป็นอะไรที่ดีงามมากๆแล้วอะทีนี้เหลือแต่เรานี่แหละนะคะที่จะทำยังไงให้นะคะเป็นผู้ที่รันเกมชีวิตของเราให้ไปสู่เส้นทางที่นะคะ สู่ความชัยชนะในทุกๆด้านทางประสบความสำเร็จในทางด้านนะคะเรื่องราวของนะคะชีวิตเรื่องราวของสัมพันธภาพในครอบครัวเรื่องราวของหน้าที่การงานเรื่องราวทั้งหมดที่เราปรารถนาและต้องการนะคะเรื่องสุขภาพเป็นประเด็นสำคัญมากนะคะดังนั้นฝากไว้ให้คิดสำหรับเกมที่คุณถือนะคะถืออำนาจชีวิตของคุณอยู่ทีนี้ขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณและนี่คือวันที่สองของต้นปีเลือกเถอะค่ะและคุณจะได้รับกุญแจนะคะเดินทางต่อไปนะคะในเรื่องราวฟ้าของความที่คุณปรารถนาและต้องการเป็นอะไรอ่ามันไม่มีอะไรมากไปกว่าที่เราจะลุกขึ้นมาเป็นนายของชีวิตตัวเราเองในการเลือกพลังงานและขับเคลื่อนเสมือนกัปตันนะคะนำพาชีวิตของตัวเองไปสู่จุดหมายปลายทางด้วยตัวคุณเองอย่างชัดเจนจากการเลือกของคุณค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะ